ครับผมกำลังจะปลดแล้วฮะ เขาใกล้แล้วครับผม
ใกล้ปลดเหรอ
ใกล้ปลดครับ พี่เบนครับมีอะไรอยากฝากถึงน้องๆไหมฮะที่อาจจะดูคลิปนี้อยู่
ก็ นะครับฝากถึงน้องๆนะครับ ที่น้องๆนะครับ เข้ามาเป็นกำลังรบหลักนะครับของกองทัพเรือนะครับ
ครับผม ครับ
ก็นะครับการให้เกียรติรุ่นพี่นะครับในกองทัพเรือ สำคัญมาก
ฮะ
เสียงสวัสดีห้ามขาดนะครับ ทุกกองทัพนะครับยกย่องเรา นะครับว่าการเคารพ นะครับ ตาม ขนบธรรมเนียม นะครับ
ครับพี่
เป็นที่หนึ่ง นะครับ ฉะนั้นอย่าให้กองทัพนะครับมาเสียเรื่อง
เคารพกัน เคารพกันที่อาวุโสจริงเหรอครับ
ฮะ
ถ้าจ่าลงนี่
การเคารพระหว่าง
ถ้าจ่าลงนี่น้อยก็จ่าต้องลงด้วยนะ
ผู้ใหญ่ผู้น้อย นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ แค่นี้
แล้วต่อไปนะอันนี้เป็น น้องผัด262อันนี้จ่าตาเนี่ยครับอันนี้เขากำลังออกกำลังกายอยู่ครับ
ถ้าเคารพกันที่รุ่นที่ยศนะครับ ถ้าเห็นจ่าลงนี่ต้องลงด้วยแล้วเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราไปจะไปฝั่งนู้นกัน